ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว เราจะไม่ทน อย่าเพิ่งลุกไปไหน ให้ลองถามตัวเองกันดูว่า เธอวาดมือเก่งแค่ไหน นี่ครับผม การวาดมือเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย การวาดมือมันยากมาก มันเป็นตัวปราบเซียนสำหรับชาวนักวาด ยอมรับสารภาพมาเลยว่า ใครที่กำลังหัดวาดรูป ใครที่เป็นนักวาด baby เนี่ย พอวาดทั้งตัวได้ปุ๊บ แต่พอมือเอาไปซ่อนไว้ไหนดีวาดไม่ได้ ซุกข้างหลังอยู่แบบนี้ สารภาพมาว่าใครเคย โดยส่วนตัว <laughs> เราก็ไม่ถนัดเหมือนกันเว้ย ใจจริงอะอยากจะมาทำคลิปสอนวาดมือ แต่กูก็วาดไม่เก่ง ตัวฉันเองที่กล้าเคลมว่าเป็นโยโทโบสาย art pet วาดมือไม่ได้เหมือนกันจ้ะอ่ะมันก็พอมี basic บ้างนิดๆหน่อยๆ แต่วาดทีก็ใช้เวลานานเหลือเกิน ก็เลยต้องเอามือซุกข้างหลังอยู่อย่างนี้ เพราะวาดไม่เก่งเหมือนกัน ไม่ได้ละ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เพื่อให้สมศักดิ์ศรีกับการเป็นโยโทโบ artist มือต้องมาแหละ ต้องทำให้ได้แหละ คลิปนี้ไม่มาสอน แต่จะมา challenge ตัวเองให้วาดมือให้ได้ ภายในคลิปนี้แหละ เพราะว่าในเน็ตตอนนี้เขามี tutorial มีวิธีสอนการวาดรูปมืออยู่เต็มไปหมด ก็จะมาฝึกไปด้วยกันนี้แหละ จบคลิปมันต้องวาดได้สักครั้งหนึ่งเหรอวะ เอามา เอา ก่อนอื่นนะ มาดูกันว่าปกติแล้วเราวาดมือยังไง เอาแบบไม่มีอะไรในหัวนะ แบบ no ต้นแบบ no วิธี ถ้าเป็นเราวาดมือเนี่ย เราก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้ก่อน แล้วก็มีนิ้วโป้งขึ้นมาอย่างนี้ แบ่งนิ้ว 1 2 3 4 อย่างนี้ พยายามทำให้มันเป็นนิ้วนิดนึงแล้วอาจจะมีลายมือเขาเรียกอะไร นี่เรียกอะไรแชท นี่คืออะไร นิดนึงตรงนี้นะ คุณมีดวงที่จะถูกหวย
เลขที่ออก
กิน ซึ่งดูไกลๆมันก็พอได้อยู่ไหมมันก็เป็นมือไหมอาจจะมีลายนิดนึงยอมรับว่าเส้นฉันยุ่งเหยิงมากนะเอาตรงๆเฮ้ยก็พอได้ basic อยู่ป้าก็พอเป็นมืออยู่แล้วป้าเนี่ยเอาจริงก็มืออยู่ <laughs> ทำไมนิ้วมันพิการอะไรขนาดนี้เป็นแง่งขิงเลยปัญหาคืออันเนี้ยวาดพอได้เว้ยแต่พอเป็นมุมอื่นๆเช่นการกำการใดๆกันเนี้ยเช่นการหมุนการทำมืออย่างนี้การทำท่าทางอย่างนี้การแบบต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้เว้ยเราต้องไปแบบเปิดดูตัวอย่างชาวบ้านแล้วก็พยายามวาดตามนานมากไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้มาลองวาดมือตาม tutorial คลิปสอนวาดมือชาวบ้านกันเริ่มจาก แบบสั้นๆไวๆก่อนพอเป็นคนสมาธิสั้นฉันรู้เธอก็เป็นเธออดทนดูคลิปนานๆไม่ค่อยได้คลิปสั้นๆมันจะไปอยู่ไหนก็ใน TikTok ไงล่ะอ่านดูหน่อยสิเราไปดูคลิปสอนวาดรูปใน TikTok มาไว้ของคุณคนนี้ของคุณอาร์ตไซเกียวเนี่ยคนดูไป 4.7 ล้านวิวไหนมีอะไรน่าสนใจ เริ่ม basic จากสี่เหลี่ยมคางหมูกันก่อนนะ แล้วก็เติมข้อนิ้วกลมๆ4อันเข้าไป ทีนี้ลากเส้นขึ้นไปแล้วเติมข้อนิ้วอีก ลากเส้นอีก เติมข้อนิ้วอยู่ตรงบนๆ สังเกตว่านิ้วกลางจะสูงสุด นิ้วก้อยจะต่ำสุด ส่วนนิ้วโป้งนั้นวาดข้อนิ้วใหญ่ๆติดกับมือเข้ามา แล้วก็ลากเส้นด้านนอกเป็นเส้นรูปร่างของนิ้วมือ ตามข้อนิ้วตามทรงที่วาดเข้าไป ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นรูปทรงมือแหละ เขาบอกว่าเทคนิคนี้จะช่วยให้เราวาดมือมุมไหนๆก็ได้ ขอแค่วาดข้อนิ้วด้านในก่อน แล้วก็วาดเส้นด้านนอกตาม หรือแม้กระทั่งตอนที่ไม่เห็นข้อนิ้วเช่นกำมืออะไรอย่างนี้ ก็ให้วาดข้อนิ้วไปก่อน แล้วค่อยวาดเส้นนอกตาม หรือว่าถ้าถนัดก็ทำเป็นข้อนิ้วให้กลายเป็นก้อนๆเดียวกันก็จะไหวขึ้น เติม detail เข้าไปก็จะสวยกรุบเขาอธิบายแบบเห็นภาพอยู่เหมือนกันเนาะ การที่เราสามารถมองเห็นโครงสร้างภายในก่อนเนี่ย มันก็จะสามารถทำให้เรามองเห็นข้างนอกได้ง่ายขึ้น เหมือนกับร่างกายเรามีกระดูก เราก็จะสามารถแบบว่ารู้ว่าไหล่ควรอยู่ตรงไหน หัวควรอยู่ตรงไหน basic นี้มาถูกทางเลย basic นี้น่าสนใจ แล้วเหมือนเขาจะย้ำตรงการแบบตรงข้อนิ้วใช่ไหม ไม่ว่ามุมใดๆที่คุณจะไม่เห็นคุณวาดข้อนิ้วไปก่อนมันก็จะสามารถทำให้แบบว่าหลอกสมองเลยว่าอ๋อมันคงจะประมาณนี้แหละนะ แต่แอบคิดว่าเขามีกักกักวิธีมุมมองอื่นๆ เช่น เอ้ยแล้วกล้ามเนื้อของมันควรจะเป็นยังไง องศามันควรจะยังไงไอเนี้ยมีกักกักอยู่เหมือนกัน คงจะพอเป็น TikTok มันอธิบายได้ไม่หมดนะเนาะ อ่ะ มาลองดู มาลองดูกัน แป๊บหนึ่งนะทุกคนขออนุญาตใส่พื้นหลังที่เป็นพื้นหลังกระดาษก่อน เพราะอยากจะรู้สึกถนอมสายตา อยากรู้สึกเหมือนกับวาดอยู่บนกระดาษ ก็ใส่บัตร paper ของคุณ Atompakon นี้ทำพื้นหลังกระดาษได้ง่ายๆ มีขายแล้วที่ twoputo.com นะคะ ขายของไง ขายเหอะนะช่วงนี้จน อันดับแรกเขาบอกให้วาดสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมู อันนี้คือคางหมูใช่ไหมแล้วก็วาดข้อนิ้ว ข้อนิ้ว ข้อนิ้ว สี่นิ้ว อันนี้ไม่ได้ตั้งใจให้เบี้ยวนะ มันเบี้ยวเอง ไปเองโทษทีช่วงนี้ไม่ค่อยได้วาดรูป ลากเส้นเติมข้อนิ้วบนบนลากเส้นเข้าไปเลยเหรอ อย่างนี้เหรอ ปั๊บเติมข้อนิ้วบนบนอ่ะกูกะไม่ถูกขนาดไม่ถูกอีกเลื่อนลงมาหน่อย ก็เติมข้อนิ้วบนบนอีก นิ้วกลางจะอยู่สูงสุด นิ้วก้อยจะเล็กสุด อย่างนี้ มันตีนหมาอยู่ ไม่ <laughs> เป็นไรเชื่อใน process สิคะต้องประกอบเชื่อใน process แล้วก็วาดข้อนิ้วใหญ่ๆติดกับมือไปเลยอย่างนี้เหรอ ข้อนิ้วด้านในอย่างนี้ ก็ได้อยู่นะ ทีนี้วาดเส้นข้างนอกที่จะเป็นรูปทรงของมือของเราเลยใช่ไหม ตรงที่เป็นกลมๆก็จะกลายเป็นข้อนิ้ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใส่รอยให้เขานิดนึง เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ ได้อยู่คือ จะแอบงงนิดนึงเพราะว่าเราสุดท้ายเราไม่รู้ว่ามันมีกล้ามเนื้อตรงไหนงอกขึ้นมา มันก็เป็นมือนะแต่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีการคำนวณว่าถ้านิ้วกางออกไปอย่างนี้แล้วมันจะควรขนาดไหนหรือว่ากล้ามเนื้ออันไหนมันเชื่อมต่อกันยังไงสังเกตตรงนี้มันไม่มีคำอธิบายอะเราก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้ถูกหรือเปล่าซึ่งถ้าลองดูมือของเรามันก็อาจจะไม่ใช่อย่างนี้หรือเปล่า แต่ก็ดีกว่าเวอร์ชันแรกของฉันนะอ่ะไปดูของคนต่อไป กินข้าวกับอะไรอยู่จ๊ะค่อยๆเคี้ยวนะจ๊ะเดี๋ยวติดคอ ค่อยๆเคี้ยวอย่าลืมกินน้ำด้วย นะเป็นห่วง เราขยับไปเป็นคลิปยาวบ้างเพราะว่า TikTok เริ่มอธิบายมาละเอียดแล้ว YouTube กันมาฝั่ง YouTube เนี่ยก็จะมีการอธิบายที่มากขึ้นแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นหรือเปล่าแล้วคลิปสอนวาดมือใน YouTube ที่เยอะมากมหาศาลมากจากนักวาดทั่วทั้งโลกประหนึ่งว่าเป็นปัญหาใหญ่ของชาวนักวาดที่ทุกคนจะต้องเจอจากช่อง Draw Like a Sir Watson เขามี basic ที่อธิบายละเอียดขึ้นเดี๋ยวสรุปให้ฟังขึ้นต้น basic ก็จะเหมือนกันก็คือมีก้อนๆก่อนนะครับแล้วก็ขีดเส้นนิ้วขึ้นไปแต่ว่าเขาจะแบ่งเป็น3 part เพื่อความ easy มี part นิ้ว part นิ้วโป้งแล้วก็ part ฝ่ามือเริ่มจากนิ้วก่อนสามารถที่จะแบ่งเป็นท่อนๆได้3ท่อนปลายนิ้วก็จะเป็นมนๆแต่ถ้ารวมกระดูกข้อนิ้วหลังมือเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะเป็น4ท่อนเท่าๆกันส่วนฝ่ามือกับหลังมือนะครับข้อนิ้วหลังมือจะวางตัวกันเป็นโค้งๆเส้นเอ็นของนิ้วจะลากยาวลงมาเพียงจุดเดียวกันแล้วข้อนิ้วก็จะถูกวางเหมือนกับทรงพัดเฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้ว่ะจริงด้วยว่ะแล้วฝ่ามือล่ะกล้ามเนื้อหลักๆที่ต้องวาดก็คือไอ้เจ้า3ก้อนนี้ทุกคนเอาง่ายๆคือจำว่ามันยึดกันอยู่ไอ้3ตัวเนี้ยส่วนนิ้วโป้งคล้ายๆกันกับว่านิ้วอื่นแบ่งเป็น3ส่วนเหมือนกันแต่จะเชื่อมกับไอ้กล้ามเนื้อฝ่ามือข้างๆอันนี้ยากนิดนึงพอวาดด้วยกันอยู่ด้วยกันฝึกบ่อยๆเราก็จะได้มือที่สมบูรณ์เราชอบที่เขาอธิบายก่อนว่าแต่ละส่วนมันมีอะไรบ้างอย่างนิ้วเนี่ยเป็น3ส่วนใช่ไหมนิ้วเนี่ยเป็น3ส่วนแล้วชอบการที่แบบว่าเส้นมัน connect กันนะมันทำให้แบบเห็นภาพง่ายขึ้นแล้วก็แบบมีที่มาที่ไปอันไหนมาลองดูกันนะครับก้อนๆก่อนแล้วก็ขีดเส้นนิ้วขึ้นไป อันนี้ใช่ไหมก็บอกว่าอันนี้ขึ้นไปข้อนิ้วจะวางตัวกันเป็นเหมือนพัดเฮ้ยมันเป็นพัดจริงๆด้วยอันอย่างเมื่อกี้เป็นแบบเส้นตรงนะอันนี้เป็นพัดนะแล้วเอ็นก็จะวางมาจากตรงกลางเส้นเอ็นก็จะพุ่งไปหาจุดข้างล่างตรงกลางทีนี้ถ้าเราวาดกล้ามเนื้อเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นง่ายขึ้นใช่ไหมกล้ามเนื้อ3ก้อนนี้ลกลุงลังนิดนึงแต่ฉันเชื่อว่ามันทำให้วาดเส้นข้างนอกได้ง่ายขึ้นเฮ้ยการที่มันมีกล้ามเนื้อเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันทำให้เราพอมองภาพออกว่าไอ้ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนอะแต่เราว่ามันไม่แย่เลยเฮ้ยดูดีขึ้นเอาจริงถึงแม้ว่าเราวาดหลังมือใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เห็นกล้ามเนื้อก็เหอะเนี่ยมันไม่เห็นกล้ามเนื้อก็เหอะแต่เราเข้าใจมันง่ายขึ้นน่ะโอเค I like it เอาตรงๆแค่นี้กูโอเคกูถือว่ามันคือเป็นมือแล้ว มันเป็นมือแล้วแหละอย่าไปไกลไปมากกว่านี้แล้วฉันเหนื่อยจะภูมิใจในตัวเองแค่นี้ไม่ได้หรอคนเราต้องรู้จักมองหาความสุขในทุกที่ถึงแม้ว่านิ้วของเราจะดูประหลาดประหลาดหน่อยก็เหอะแต่ ภูมิใจใช่ไหมซูซานซูซานมือสวยมากเลยนะเนี่ยอุ้ยมันมีจริงๆด้วยดูดิซูซานเขาก็มีข้อนิ้วตามที่เขาสอนมาเลยนะคนแบ่งเป็น3ส่วนแล้วก็เฮ้ยจริงด้วยนี่ฉันควรเอามือซูซานมาเป็นตัวอย่างเจ็บไหมลูกซูซานขออนุญาตถอดมือได้ไหม <laughs> เอามือฉันออกมา เพื่อการศึกษาไม่ได้หรออันต่อไปทุกคนจะยากขึ้นแหละยากขึ้นไปอีกอย่าเพิ่งหลับ ตื่นก่อนอย่าเพิ่งหลับ สมเกียรติแม็กกี้จากช่องโปรโก้นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้านี้เราชอบมากเลยเขาสอนกันวาดรูปที่แบบละเอียดยิบยิบมาเป็นซีรีส์เลยจ้ะ4 ตอนละเอียดกรุบนะสอนตั้งแต่กระดูกข้างในกล้ามเนื้อที่มัดโยงผูกกันอยู่ detail รายละเอียดแบบ realistic เวอร์เวอร์ใครมีเวลาว่างๆไปนั่งดูแต่เราสรุปมาให้แบบเอาไม่ให้น่าเบื่อเอาให้พอที่พวกเธอไม่ skip ข้ามประมาณนี้นะ1เลยมือของเรานะครับมีขนาดเท่าๆกับหน้าของเราอ้าวอันนี้เพิ่งรู้ไหน โอ้ยจริงๆด้วยนะเนี่ยสัดส่วนแบ่งครึ่งจากข้อนิ้วมือแรกแล้วก็แบ่งครึ่งไปถึงปลายนิ้วอีกได้ข้อพับแรกแบ่งครึ่งอีกก็จะได้ข้อพับที่2แบ่งครึ่งอีกก็จะได้เล็บงงๆนิดนึงแต่พอดูภาพแล้วจะ get ง่ายขึ้นข้อมือแล้วก็ฝ่ามือนะครับให้ลองนึกว่าเป็นกล่องแต่เป็นกล่องแบนๆโค้งตามแนวข้อนิ้วแล้วก็แถมกล่องสามเหลี่ยมแปะๆงอกออกมาเป็นฐานนิ้วโป้งส่วนนิ้วก็จะงอกออกมาข้างๆกล่องนั้นกล้ามเนื้อมีหลายกล้ามเนื้อมากแต่ว่ามีกล้ามเนื้อมัดหลักๆที่เห็นได้ชัดคือตรงฝ่ามือใกล้ๆกับข้อมือจุดที่ต้องสนใจก็คือรูปทรงหยดน้ำ3จุดตรงโคนนิ้วโป้งข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ข้างๆฝ่ามือแถวๆโคนนิ้วก้อยให้นึกภาพนิ้วโป้งเราคือน้องไก่จะอบอวบตอนหดนิ้วแล้วก็จะแบนๆตอนกลางออกมันถึงขนาดต้องมองกันถึงกล้ามเนื้อถึงกระดูกกันภายใน กันเลยนะ The base ของการวาดมือนี่มันไม่ง่าย Anatomy พอใครมาถามว่าวาดมือยังไงจะให้ฉันตอบยังไงเอ่ยน้องไก่ถือว่าน้องไก่แต่มันเป็นประโยชน์จริงๆนะแกมันเหมือนเป็นการ add on เพิ่มความรู้จาก2คลิปที่ผ่านมาอันนี้ทำให้เรามีภาพในหัวง่ายขึ้นหรือเปล่าฉันชอบความเป็นหยดน้ำมากมันโอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน เอาอย่าเพิ่งหลับนะใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วรู้สึกงงๆก็ไม่เป็นไรก็เพื่อนกันนี่ก็งงเหมือนกัน <laughs> แต่ฉันจะพยายามนะคลิปเต็มรายละเอียดเยอะมากไปดูของคุณช่องโพโก้นะครับมีสอนวาดอย่างอื่นด้วยฉันทำไม่ได้เหมือนเขา <laughs> ฉันอยากเทกระจาดให้เธอไปดูของเขาคราวนี้จะใช้เทคนิคทั้งหมดที่เรียนรู้มาเนี่ยในคลิป 2-3 คลิปที่ผ่านมาเนี่ยมาลองวาดในอันนี้แล้วก็มาดูกันว่ามันจะ work ไหมฉันพอที่จะจับใจความอะไรบางอย่างได้ในหัวซึ่งอาจจะต้องปรับเป็น สูตรของเรานิดนึง เพราะว่าแต่ละสูตรมีความแอบไม่เหมือนกันหน่อยหนึ่ง I love การกะเกณฑ์สัดส่วนมากมันทำให้ง่ายอ่ะ มันแบบข้างบนเท่ากับข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมันได้โอเคนะ เทคนิคพัดนี้จะอยู่กับฉันไปตลอดชีวิต เพราะไม่รู้ว่ามันเป็นโค้งมาก่อน ส่วนเทคนิคหยดน้ำก็จะทำให้กล้ามเนื้อในหัวมันง่ายขึ้นมากๆ ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกคนการที่เราฝึกวาดใช่ไหม ถึงแม้ว่าเราจะวาดรูปเดิมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีความดีขึ้นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไหม เหมือนกับที่เราถนัดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ สรุปคนดูบอกมึงก็ไม่ได้วาดดีขึ้นเลยนะคะ ไม่ มันเป็นการฝึกทักษะไง ไม่ว่าจะเป็นอะไรมันก็ต้องแบบมีครั้งที่1ครั้งที่2อ่ะ ใครเขาจะเก่งเกิดมาแล้ววาดสวยเลยแล้วไม่มีโอเค มันมีแววดีมีแววอร่อยเธอเก่ามามันมีแววดี มันมีแววอร่อยอ่ะ จริง ไม่ได้โม้ <laughs> ไม่ได้โม้นี่ก็เก่าไปอีก เดี๋ยวเราลองเติมรายละเอียดนิดนึงแล้วก็มาดูกันว่าเอ้ย มันได้ไหมโอเค ทุกคนนี่คือภาพที่วาดล่าสุดนะฮะ ภาพที่วาดล่าสุดไปเติมเงามานิดหนึ่งสังเกตว่าจะมีความเป็นมือที่ดูสมจริงขึ้นมากขึ้น แล้วก็เราเพิ่มความแบบมีน้ำมีนวลตามภาษาของมือจริง ๆ เข้าไป เปรียบเทียบกับภาพแรก ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละฝั่งของมือแต่ก็พอเห็นภาพคร่าวๆใช่ไหมอันแรกๆเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นการ์ตูนซะส่วนใหญ่ เริ่มเห็นความเป็นไปได้ว่ามันจะต้องมีชิ้นส่วนประมาณไหนนะเริ่มมีความกะขนาดที่ถูกต้องมากขึ้น เริ่มมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น แล้วพอปรับจูนอีกนิดนึงก็เฮ้ยมันก็ได้นะ มันก็โอเคนะเธอเนี่ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังดีได้อีก ก็เลยไปนั่งวาดอีกทีหนึ่งแล้วก็ลองลงสีดูว่า work ไหมปรากฏว่า นี่ค่ะทุกคน มึงนี่เป็นมือที่สวยที่สุดที่กูเคยวาดมา ซูซาน ซูซานจะทำได้แล้วซูซาน ฉันวาดเองจริงๆนะคะอันนี้ไม่ใช่ AI generate ขึ้นมาเราจะมี time lapse ให้ดูด้วยนี่นี่วาดใหม่อีกรอบหนึ่งก็ใช้สูตรแบบที่ทุกคนดูไปนั่นแหละ แต่ก็มีการปรับเอียงองศาของนิ้วให้มันดูแบบเอ้ยดูออร์แกนิกมากขึ้นนะฮะปรับจูนๆกันประมาณนึงมีการตัดเส้นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองลงค่าน้ำหนักลงค่า base ดูเราใช้มือจับเราใช้แบบมือตัวเองนี่แหละ แกพอโครงพอ shape ที่เราเส้นสเก็ตที่เราลงไปมันดูแบบดูสวยอ่ะมาลงสีสนุกอ่ะเพราะแบบโอ๊ยมันสวยง่ายอ่ะเข้าใจไหมลำบากนิดนึงตอนลงสีเพราะว่าไม่ชินในการลงสีเนื้อให้ดูสมจริง แต่มันก็สนุกนะอันเนี้ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยซึ่งปกติกูวาดมือประมาณ 3-4 ชั่วโมงจ้ะเพราะไม่ถนัดแต่กูได้เท่านี้ในเวลาชั่วโมงครึ่งถ้าฉันทำได้พวกเธอก็ทำได้ แล้วมือในท่าทางอื่นๆ เราก็สามารถใช้โครงสร้างแบบเดียวกันบิดไปบิดมา อันนี้ไปลองวาดมาเพิ่มเติม เฮ้ยมันก็ work อยู่เหมือนกันนะ เพียงแค่อาจจะงงนิดนึงเรื่อง perspective แต่ทำไมครับคุณเมล เอาอะไรจ้ะแต่เราว่ามันสามารถปรับ adapt ให้เข้ากับสไตล์ของทุกคนได้อะไปลองดูกันนะทุกคนนะ คลิปนี้มาประมาณนี้อยากให้เราลอง challenge ตัวเองวาดแนวไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้เลย หวังว่าจะได้อะไรกลับไป กูวาดมือไปแล้วมึง แล้วเจอกันใหม่ See you guys later bye อยากแคปรูปแมว1 2 3